สาธุการสรรเสริญพระบิดาที่รักพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณและโมทนาถึงพระคุณและความรักอันมหัศจรรย์เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจเกินกว่าที่ระบบของโลกนี้จะเรียนรู้ได้พระองค์เจ้าค่ะนั่นคือพระคุณนั่นคือความรักและความมหัศจรรย์ที่พระองค์ทรงปรากฏออกในท่ามกลางทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์เจ้าค่ะเมื่อพระองค์ทรงตรัสทุกสิ่งก็เกิดขึ้นพระองค์เจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์การบังเกิดการสิ้นสุดและทุกสรรพสิ่งอยู่ในอำนาจและฤทธิเดชของพระองค์พระองค์ทรงเป็นผู้ตรัสทุกสิ่งก็เป็นไปพระองค์ผู้ทรงตรัสทุกสิ่งก็สูญสิ้นพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณและสรรเสริญเราขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเปิดเผยและสำแดงพระองค์เองแก่บรรดาแก่ชีวิตของเราที่เราอยู่ในพระคุณและความรักอันมหัศจรรย์ของพระองค์เกินกว่าความเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะแต่ความรักและฤทธิ์อำนาจของพระองค์นั้น อยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อความเป็นบุตรที่รักของพระองค์แต่ละคนเขาจะได้รับพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาจะได้ คำตอบเพื่อเขาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ความเป็นชีวิตนั้นปรารถนาและต้องการพระเจ้าค่ะเขาจะได้รับอาหารพระเจ้าค่ะเขาจะได้รับการเลี้ยงดูเขาจะได้รับการปกป้องเขาจะได้รับการคุ้มครองพระเจ้าค่ะและเขาจะได้รับความเป็นตัวตนของเขาพระเจ้าค่ะซึ่งในองค์พระเยซูคริสต์ในพระองค์นั้นพระองค์ทรงมีมากมายและพระองค์ทรงแจกจ่ายชีวิตของพระองค์ให้กับผู้ที่ต้องการพระเจ้าค่ะและผู้ที่พร้อมจะรับพระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์ในความรอดพระองค์เจ้าค่ะต้องรับเอาพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้กำหนดเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้กระทำเพราะพระราชกิจของพระองค์นั้นก็เคลื่อนไหวอยู่พระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณเราสรรเสริญเพื่อพระเกียรติและพระสิริจะเป็นแด่พระองค์ท่ามกลาง บรรดาทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างโดยพระองค์ให้สิทธิอำนาจคือมอบหมายพระเจ้าค่ะให้บรรดาบุตรที่รักของพระองค์ให้คริสตจักรของพระองค์เป็นเหมือนตัวแทนอำนาจของพระองค์พระเจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายได้รวมตัวกันสรรเสริญและนมัสการและยกย่องและเทิดทูนพระองค์พระเจ้าค่ะเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีที่พระองค์ทรงประทานให้เขาทั้งหลายแค่เขารับพระองค์เจ้าค่ะชีวิตเขาก็จะไม่เหมือนเดิมแต่ชีวิตเขาจะเป็นไปตามเป้าหมายและพระประสงค์ของพระองค์เมื่อเขาทั้งหลายยอมให้พระองค์เข้ามามีส่วนในชีวิตของเขาเป็นการรับเชื่อพระเจ้าค่ะเป็นการเชื่อฟังและเป็นการเปิดเผยและเป็นการดำเนินไปตามพระประสงค์ของพระองค์ที่เขาจะรักที่เขาจะไว้วางใจในพระองค์ได้พระเจ้าค่ะในทุกสิ่งทุกอย่างในทุกความรู้สึกในทุกความคิดของเขาในความเข้าใจของเขาพระเจ้าค่ะที่ความเป็นมนุษย์นั้น ที่พระองค์ทรงสร้างนั้นจะได้เรียนรู้จากพระองค์จากผ่านทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงฤทธิ์เพราะพระองค์ทรงพระเกียรติสิริเพราะพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเราจึงสรรเสริญและโมทนาพระองค์เจ้าค่ะทุก ทุกสรรพสิ่งทุก สิ่งที่เราคิดได้ทุกสิ่งที่เราเป็นไปและทุกสิ่งที่เรามองเห็นหรือมองไม่เห็นด้วยตาพระองค์เจ้าค่ะมองเห็นด้วยความคิดด้วยความเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะทุกสรรพสิ่งก็อยู่ในอำนาจอยู่ในการครอบครองของพระองค์ทั้งหมดทั้งสิ้นพระเจ้าค่ะขอบพระคุณและสรรเสริญขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะเพื่อพระเกียรติและพระสิริจะเป็นแด่พระองค์ผู้ทรงประกอบกิจเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจฤทธิอำนาจของพระองค์นั้นมหัศจรรย์พระเจ้าค่ะเกินความเข้าใจของระบบของโลกนี้เราขอบพระคุณเพราะพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งพระองค์ทรงสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ผ่านทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระเจ้าค่ะใครเล่าจะเข้าใจพระเจ้าค่ะนอกจากพระองค์ผู้ทรงประกอบกิจผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งผู้ทรงกำหนดทุกสรรพสิ่งไว้ให้อยู่ในอำนาจให้อยู่ในการครอบครองอยู่ในการดูแลอยู่ในการเป็นไปอยู่ในการค้ำชูพระองค์เจ้าค่ะอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะนั่นคือพระองค์ผู้ทรงสำแดงฤทธิเดชและฤทธานุภาพอยู่ท่ามกลางบรรดาบุตรที่รักของพระองค์ที่พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ทรงเปิดเผยพระประสงค์น้ำพระทัยพระเจ้าค่ะให้เขาทั้งหลายได้เข้าสวนให้เขาทั้งหลายได้มองเห็นให้เขาทั้งหลายได้เข้าใจโดยพระองค์ผู้ทรงพระสิริพระเจ้าค่ะ โอฮาเลลูยา เราสรรเสริญพระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระเจ้าค่ะเกินคำพูดใดๆเกินคำบรรยายใดๆเกินศาสตร์ของระบบของภาษาที่มนุษย์จะเข้าใจได้นั่นคือพระองค์ผู้ทรงครอบครองนั่นคือพระองค์ผู้ทรงกระทำกิจอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นพระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณนำพาเพื่อบรรดาบุตรที่รักของพระองค์ความเป็นมนุษย์พระเจ้าค่ะความเป็นสิ่งถูกสร้างพระเจ้าค่ะให้เขาได้เข้าใจให้เขาได้มองเห็นด้วยเหตุและผลพระเจ้าค่ะตามการกำหนดของพระองค์ตามส่วนจิตสำนึกของเขาทั้งหลายที่เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเขาที่พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปรารถนาที่พระองค์ทรงเป็นความต้องการที่พระองค์ทรงเป็นความรอดพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงเป็นรอดความรอดปลอดภัยพระองค์ทรงเป็นความมั่นคงพระองค์ทรงเป็นความมั่งคั่งพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่เขาทั้งหลายต้องการพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์มีทุกสรรพสิ่งพระเจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสำแดงชีวิตของพระองค์เป็นการแจกจ่ายชีวิตของพระองค์ให้กับทุกคนที่รับพระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมแต่ชีวิตเขาจะเพิ่มเติมและชีวิตเขาจะเปลี่ยนพระเจ้าค่ะไปตามสาราศีไปตามเกียรติยศของพระองค์เขาจะได้ร่วมศักดิ์ศรีกับพระองค์พระเจ้าค่ะที่ชีวิตเขาจะสูงขึ้นเมื่อชีวิตเขาในด้านหนึ่งเขาหยั่งรากพระเจ้าค่ะ เขาหยั่งรากพระเจ้าค่ะลงลึกพระเจ้าค่ะกับพระองค์ในความลึกซึ้งในความรักพระเจ้าค่ะในการที่เขาทั้งหลายมีส่วนอันเป็นติดสนิทกับพระองค์พระเจ้าค่ะเหมือนกับชีวิตของเขาสัมพันธ์สนิทกับพระองค์อยู่ที่แท่นบูชาของพระองค์พระเจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายนมัสการและติดสนิทและอยู่กับพระองค์ในที่ลี้ลับหรือในที่เปิดเผยพระเจ้าค่ะแต่จริงพระองค์ทรงซ่อนเร้นพระเจ้าค่ะให้เขาทั้งหลายต้องค้นให้เขาทั้งหลายต้องแสวงหาเพื่อเขาทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะจะพบชีวิตกับพระองค์ไม่แปลกที่พระองค์ทรงตรัสไว้จงเคาะแล้วจะ เปิดให้พระเจ้าค่ะจงหาแล้วจะพบพระเจ้าค่ะเพราะพระหัตถกิจเพราะความเป็นพระองค์นั้นพระองค์ทรงกำหนดไว้พระเจ้าค่ะพระองค์ทรงมีกฎเกณฑ์พระเจ้าค่ะทรงมีระเบียบทรงมีแบบแผนพระเจ้าค่ะทรงมีความลี้ลับพระองค์เจ้าค่ะทรงมีความลึกซึ้งพระเจ้าค่ะเกินกว่าความเป็นมนุษย์จะเข้าใจได้แต่เขาทั้งหลายแสวงหาได้พระเจ้าค่ะเมื่อเขาพบแล้วพระเจ้าค่ะโอ้เป็นสันติสุขของเขาทั้งหลายเพราะพระองค์ทรงตรัสไว้พระองค์ทรงมอบสันติสุขให้เขานั้นให้ไม่เหมือนโลกให้พระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์ขอพระทรงโปรดเถิดนำพาพระเจ้าค่ะเพื่อลูกๆของพระองค์เขาจะได้พบกับพระองค์อย่างแท้จริงหน้าต่อหน้าในสภาพจิตใจของเขาความคิดต่อความคิดความรู้สึกต่อความรู้สึกพระเจ้าค่ะการตัดสินใจเลือกของเขาทั้งหลายเพื่อจะได้เปลี่ยนไปที่เขาทั้งหลายจะเป็นฝ่ายของพระองค์อยู่เคียงข้างพระองค์เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์เป็นบุตรของพระองค์เป็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ให้เขาที่พระองค์ทรงคาดหวังในชีวิตของเขาที่พระองค์ทรงกระทำกิจที่ให้องค์พระเยซูคริสต์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระองค์เองพระองค์เจ้าค่ะที่มาปรากฏเป็นพระบุตรของพระองค์เพื่อ มากระทำกิจของพระองค์ในความพลาดพลั้งในความผิดพลาดของมนุษย์ในครั้งแรกในสิ่งทรงสร้างที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ที่เขาได้พลาดไปพระเจ้าค่ะพระองค์ก็ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยพระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะกลับสู่สภาพเดิมชื่นชมยินดีและเบิกบานเข้าส่วนสนิทในสาราศีพระเจ้าค่ะในพระฉายของพระองค์ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้โดยฐานะนั้นพระเจ้าค่ะในฝ่ายสิทธิอำนาจเขาทั้งหลายจะต้องชิมเขาทั้งหลายจะต้องจัดการพระเจ้าค่ะเพราะเขาล้มไปจากสิทธิอำนาจเพราะเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าค่ะหากเชื่อฟังกันพระเจ้าค่ะก็ยังอยู่เป็น ความสัมพันธ์ด้วยกันได้แต่หากไม่เชื่อฟังกันก็จบกันพระเจ้าค่ะเป็นการแยกโดยพระองค์เองโดยพระองค์ให้หลักการและความเข้าใจอยู่แล้วพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อมนุษย์เพื่อความเป็นบุตรที่รักของพระองค์จะมองเห็นตาใจเขาจะได้ มองเห็นพระเจ้าค่ะที่เขาเปิดอยู่ก็ขอให้เขาเปิดมากขึ้นเพื่อเขาจะได้รับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ชีวิตของเขาได้ถูกขยายโดยการขยายชีวิตคือจิตใจของเขาแต่ละคนพระเจ้าค่ะแต่ละส่วนแต่ละเวลาพระเจ้าค่ะที่เขาได้เข้าสนิทและติดสนิทกับพระองค์เพื่อเขาจะไม่เหมือนเดิมแต่เขาจะเข้าส่วนพระเจ้าค่ะเขาจะสูงขึ้นทางเดียวเขาจะร่วมเกียรติร่วมศักดิ์ศรีเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานให้เขาพระเจ้าค่ะฐานะเกียรติศักดิ์ศรีความมั่งคั่งพระเจ้าค่ะความครบถ้วนความบริบูรณ์อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเขาแยกแยะเขาพระเจ้าค่ะเพื่อความแยกแยะที่พระองค์ทรงกระทำให้เขาเห็นนั้นเขาจะได้เข้าใจและเขาพร้อมและเขายอมพระเจ้าค่ะตามพระประสงค์ของพระองค์เขากินและดื่มร่วมกันกับพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะชีวิตต้องการอาหารพระเจ้าค่ะฉันใดก็ฉันนั้นพระเจ้าค่ะให้เขาได้มองเห็นเป็นเหตุและเป็นผลพระเจ้าค่ะวิญญาณจิตของเขาก็เช่นเดียวกันเขาต้องกินชีวิตของพระคริสต์เป็นอาหารในการที่เขาจะติดสนิทในการที่ชีวิตของเขาคือความคิดของเขาจุดเริ่มต้นเขาเปิดออกพระองค์เจ้าค่ะเพื่อรับพระองค์เจ้าค่ะเพื่อไม่ให้เป็น มีสิ่งใดจะมาฝังกันแต่เมื่อเขาทั้งหลายเปิดรับที่ความคิดแล้วพระเจ้าค่ะความรู้สึกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์เพื่อเขาจะได้เรียนรู้เพื่อเขาจะได้สัมผัสกับฤทธิ์อำนาจและพลังอำนาจของพระองค์เพราะพระองค์จะสัมผัสกับเขาด้วยความรู้สึกคำว่าความรักและความลึกซึ้งต่อกันพระเจ้าค่ะเขาทั้งหลายจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และเขาทั้งหลายจะอยู่ในฐานะตามการกำหนดของพระองค์ที่เขาคืออวัยวะของพระกายเขาคือส่วนอวัยวะในคริสตจักรของพระองค์คือในพระกายของพระองค์คริสตจักรของพระองค์เป็นภาพคริสตจักรของพระองค์เล็งพระองค์เจ้าค่ะเป็นเงาพระเจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายต้องเข้าสนิทที่เขาทั้งหลายต้องเข้าร่วมที่เขาทั้งหลายต้องอยู่พระองค์เจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมแต่ทุกวันเวลาที่เขามีลมหายใจอยู่เขาได้เพิ่มเติมเกียรติเพิ่มเติมศักดิ์ศรีสาราศีเขาจะมีประสบการณ์จริงกับพระองค์เป็นเหมือนเขาจำเริญขึ้นเติบโตขึ้นคือชีวิตของพระคริสต์ที่หลั่งไหลอยู่ในเขาเพิ่มมากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะและเขาทั้งหลาย ได้ร่วมกันกับพระองค์เขาทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์เขาจำเริญขึ้นสู่ความไพบูลย์ของพระองค์เพราะพระองค์ทรงกระทำกิจให้เขาเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบครบถ้วนและบริบูรณ์แล้วพระเจ้าค่ะแท้จริงเขาไม่ต้องทำสิ่งใดแท้จริงเขาไม่ต้องทำสิ่งใดเลยความรอดเพราะพระองค์ประทานให้เขาโดยพระคุณพระเจ้าค่ะเขาแค่รับไว้พระเจ้าค่ะรับไว้พระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะจัดการกับชีวิตของตนเองในฝ่ายสิทธิอำนาจที่เขาจะต้องเชื่อฟังพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจพระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะได้เรียนรู้จะได้เข้าใจด้วยตัวตนของเขาเองที่เขาแสวงหาเขาเข้าสนิทพระเจ้าค่ะที่เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะร่วมประสบการณ์ความเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ในทุกมิติของชีวิตในจิตใจของเขาที่ความต้องการของเขาพระเจ้าค่ะแท้จริงพระองค์ทรงเป็นความมั่งคั่งพระองค์ทรงเป็นความสมบูรณ์แบบพระองค์ทรงเป็นคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของเขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นชีวิตพระองค์ประทานชีวิตพระองค์ทรงเลี้ยงดูชีวิตพระองค์ทรงครอบครองพระองค์ทรงควบคุมพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงโปรดขอพระองค์ทรงนำเถิดพระเจ้าค่ะเพื่อลูกๆของพระองค์แต่ละคนพระเจ้าค่ะแต่ละส่วนของอวัยวะของพระกายที่เขาเคลื่อนไหวอยู่ในคริสตจักรของพระองค์ที่เขาตราบใดที่เขายังอยู่ในการเชื่อฟังพระองค์เจ้าค่ะตราบนั้นพระองค์ก็ทรงนำพาเข้าไปให้ไปถึงความไพบูลย์พระเจ้าค่ะเขาจะมั่งคั่งพระองค์เจ้าค่ะไม่ใช่แค่ในฝ่ายวิญญาณเท่านั้นแต่ความมั่งคั่งความครบถ้วนและสมบูรณ์แบบในวิญญาณจิตของเขาจะสำแดงออกมาจากจิตใจของเขาและออกมาที่ร่างกายของเขาด้วยพระเจ้าค่ะคนทั้งโลกพระเจ้าค่ะทุกสรรพสิ่งในสายสัมพันธ์ของเขาจะเห็นเขาไม่เหมือนเดิมแต่เขาจะเปลี่ยนไปพระเจ้าค่ะเขาจะมั่งคั่งเขาจะมั่นคงพระเจ้าค่ะจิตใจของเขาจะนิ่งสงบและเขาจะสำแดงความเป็นพระลักษณะของพระองค์ออกมาเขาจะมีสันติสุขพระเจ้าค่ะเขาจะเริงร่าจิตใจเขาจะเปรมปรีพระเจ้าค่ะเขาจะมี ผลที่ออกมาที่พระองค์ทรงตรัสสอนที่พระองค์เปรียบเทียบให้มองเห็นคือผลของความรู้สึกคือความผลของพระวิญญาณที่อยู่ในชีวิตของเขาออกมาสำแดงออกมาเป็นความอดทนสำแดงออกมาเป็นความปลาบปลื้มใจสำแดงออกมาเป็นสันติสุขพระองค์เจ้าค่ะในชีวิตไม่ว่าต้องเผชิญสิ่งใดกับในระบบของโลกนี้ซึ่งเป็นแค่การทดสอบเป็นแค่สนามทดลองเท่านั้นเองพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้คิดได้มองเห็นได้ได้เข้าใจว่าเขานั้นอยู่ฝ่ายชัยชนะแล้วพระองค์พระเยซูคริสต์ตรัสไว้แล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ได้ชนะโลกนี้แล้วผู้ใดเข้ามามีส่วนผู้ใดเอาชีวิตเข้ามาติดสนิทอยู่กับพระองค์พระองค์ก็ให้ประทานให้เขาแล้วโดยอัตโนมัติอยู่แล้วพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อเขาจะมีชีวิตในวันนี้ลมหายใจของเขาเขาจะได้ร่วมชัยชนะกับพระองค์พระเจ้าค่ะในการที่เขามีชีวิตในโลกนี้ก็เป็นเหมือนกับการอยู่ในศึกสงครามพระเจ้าค่ะแต่เขาทั้งหลายอยู่ฝ่ายชนะพระเจ้าค่ะเขาจะต้องกังวลสิ่งใดเล่าพระเจ้าค่ะโอ้นำพาเถิดพระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมแต่ทุกวันทุกเวลาในความคิดของเขาเขาจะแยกแยะพระเจ้าค่ะเขาจะเข้าใจพระเจ้าค่ะและเขาจะชื่นชมยินดีและเขาจะเบิกบานพระเจ้าค่ะกับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงให้คำสัญญาไว้คำสัญญาของพระองค์นั้นเป็นจริงพระเจ้าค่ะพันธสัญญาของพระองค์เป็นจริงเพราะพระองค์ทรงเป็นพันแห่งความจริงพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อความเป็นบุตรที่รักของพระองค์เขาจะได้คิดและจัดการบริหารและในระเบียบในความคิดของเขาเพื่อเขาจะเป็นของพระองค์อย่างสิทธิ์ขาดพระเจ้าค่ะที่พระองค์คาดหวังให้เขาคือกรรมสิทธิ์ของพระองค์เขาคือพระวรากายของพระองค์เขาคือส่วนซึ่งเป็นคนใหม่ของพระองค์ไม่ใช่อยู่ในคนเก่าเพราะแท้จริงในความเป็นพระองค์ในสายพระเนตรของพระองค์หรือในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำกิจหรือพระองค์ทรงเปิดเผยและสำแดงอยู่ในพระวจนะของพระองค์นั้นความเป็นมนุษย์นั้นมีแค่สองคนพระเจ้าค่ะคืออาดัมคนเก่าและอาดัมคนใหม่เท่านั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้ลูกๆของพระองค์ได้มองเห็นเป็นสติปัญญาและความเข้าใจที่พระองค์ทรงเพิ่มเติมให้เขาอยู่ทุกเวลาเมื่อเขาเข้าสนิทกับพระองค์พระเจ้าค่ะที่เขาจะแยกได้ที่เขาไม่อยู่ในอาดัมคนเก่าเขาไม่อยู่ใน การที่เขาหันไปกินผลไม้อย่างการรู้ดีรู้ชั่วอีกแล้วพระเจ้าค่ะแต่เขาจะกินผลไม้แห่งชีวิตคือพระคริสต์ที่เป็นชีวิตของเขาที่ทุกสิ่งความคิดของเขาจะวางไว้ที่พระองค์วางไว้ในคำสัญญาของพระองค์จิตใจเขาจะกระตือรือร้นพระเจ้าค่ะในการที่จะทำกระทำกิจพระเจ้าค่ะคือในการที่จะต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเขาแท้จริงเขาไม่ต้องทำสิ่งใดเขาแค่เปิดใจออกพระเจ้าค่ะเหมือนอย่างพระองค์ทรงตรัสพระองค์ทรงยืนเคาะอยู่ที่ทุกที่ประตูพระเจ้าค่ะผู้ใดเปิดและรับพระองค์จะเข้ามาร่วมรับประทานอาหารโอ้พระเจ้าค่ะเป็นภาพและเงาพระเจ้าค่ะที่พระองค์จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเข้ามาสร้างชีวิตเขาใหม่โดยที่เขาแค่ยอมรับพระเจ้าค่ะเขาแค่นั่งอยู่เบื้องพระบาทของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเขาแค่นั่งอยู่พระองค์เจ้าค่ะโอ้สงบนิ่งอยู่ต่อจำเพาะพระองค์แล้วเขาทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะแต่การเพิ่มเติมสาราศีและศักดิ์ศรีและเกียรติยศที่เขาจะได้ร่วมกันกับพระองค์นั้นจะสูงขึ้นจะจำเริญขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเพราะเขาตั้งหลักเขาวางราก ลึกลงความสู่ความรักความชอบธรรมของพระองค์พระเจ้าค่ะสู่ความสัตย์ซื่อและความซื่อสัตย์กับพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อภาวะแห่งการแยกแยะของเขาแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะแต่ทุกวันทุกเวลาพระองค์จะทรงเปิดเผยทุกวันทุกเวลาพระองค์จะเป็นเหมือนตะเกียงพระเจ้าค่ะพระองค์จะทรงเป็นเหมือนโคมสองเท้าในชีวิตของเขาที่ให้ชีวิตของเขาในภาพความคิดนั้นพระเจ้าค่ะเขา คิดแล้วมองแล้วไม่มีทางออกแต่พระองค์ทรงเป็นทางออกของเขาทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะพระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้นพระเจ้าค่ะและพระองค์ทรงเป็นชีวิตและพระองค์ทรงเป็นความจริงพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดนำพาเถิดในการดำเนินชีวิตในทางเดินนั้นพระเจ้าค่ะหากเปรียบเทียบเป็นการทางเดินพระเจ้าค่ะแท้จริงจุดเริ่มต้นที่เรากับพระองค์ได้เข้าสู่สนิทได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้รักกันได้วางใจกันนั้นก็เริ่มต้นที่ความจริงพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดนำพาเพื่อลูกๆของพระองค์จะเดินทางมาสู่ความจริงที่เขาจะยอมรับพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นตัวตนของเขาพระเจ้าค่ะเขาไม่ ปกปิดพระองค์เจ้าค่ะเขาไม่กระทำตัวเองให้ตัวเองดูดีพระองค์เจ้าค่ะแต่เขาจะซื่อสัตย์กับส่วนสำนึกของเขา เพื่อพระองค์จะเข้ามามีส่วนในชีวิตของเขามากขึ้นมากขึ้นที่พระองค์จะทรงสร้างเขาพระองค์เจ้าค่ะขึ้นพระองค์เจ้าค่ะในพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นศิลาพระองค์เจ้าค่ะเป็นศิลามุมเอกและที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่วางรากฐานไว้ สำเร็จครบถ้วนและบริบูรณ์และมั่นคงกว่าสิ่งใดๆพระเจ้าค่ะในความเป็นมนุษย์พระเจ้าค่ะให้เขาได้สำรวจจิตใจของเขาส่วนความเป็นมนุษย์ก็ต้องการความมั่นคงพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดไอ้คำว่ามั่นคงของเขานั้นพระเจ้าค่ะเขาวางชีวิตไว้ที่ไหนเพราะพระองค์ก็ทรงตรัสไว้แล้วหากเขาวางใจในพระองค์พระเจ้าค่ะความมั่นคงความสัตย์ซื่อความรักและชีวิตเขาก็จะสูงขึ้นทางเดียวก็จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพระเจ้าค่ะโดยชีวิตโดยประสบการณ์ประจำวันนั่นแหละพระเจ้าค่ะที่จะบอกให้เขาได้เห็นและได้เข้าใจได้ที่เขาอยู่ในเขตแดนอยู่ในขอบเขตของพระวจนะของพระองค์ตามการทรงนำตามการเปิดเผยที่เขาทั้งหลายได้เข้าสนิทได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้กินและดื่มร่วมกันกับพระองค์อยู่ทุกเวลาพระเจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเขาพระเจ้าค่ะแท้จริงในฝ่ายความรอดเขาไม่ต้องทำสิ่งใดพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ประทานให้เขาฟรีพระองค์เจ้าค่ะแต่ในฝ่ายที่เขาจะต้อง action พระเจ้าค่ะที่เขาจะต้องเรียนรู้เขาจะต้องเข้าใจคือเขาต้องกลับใจเสียใหม่พระเจ้าค่ะคือเขายอมรับไม่ได้ยอมรับทางที่เขาเรียนรู้มาไม่ได้ยอมรับความเป็นตัวตนของเขาแต่เขายอมรับแนวทางใหม่ที่พระองค์ทรงประกอบหรือที่พระองค์ทรงเปิดเผยและสำแดงเป็นการเชื่อฟังด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาและเขาทั้งหลายก็จะได้ร่วมประสบการณ์กับพระองค์โดยที่เขาทั้งหลายไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปพระองค์เจ้าค่ะว่าบางสิ่งเขาคิดได้ยังไงพระองค์เจ้าค่ะเขามีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตในบางสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญทำไมเขานิ่งสงบได้เขาไม่กังวลกระวายพระเจ้าค่ะโอ้เพราะพระองค์ทรง ฤทธิเดชเพราะพระองค์ทรงกระทำกิจอยู่ในชีวิตของเขาได้พระองค์เจ้าค่ะโอ้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดให้ความเป็นบุตรที่รักของพระองค์ในฐานะแห่งบุตรนั้นพระเจ้าค่ะเขาจำเริญขึ้นทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีในการที่เขาจะจัดการจิตใจของเขาเชื่อฟังพระองค์พระเจ้าค่ะกลับใจเสียใหม่ทุกวันเวลาทุกวินาทีในความคิดของเขาที่เขาได้ใส่ใจในการที่เขาศึกษาและเรียนรู้พระวจนะของพระองค์พระเจ้าค่ะโอ้แท้จริงพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นเจ้าชีวิตพระองค์ทรงเป็นพระครูพระองค์ทรงเป็นผู้สอนเขาอยู่ในชีวิตของเขาอยู่แล้วอยู่ในภายในของเขาอยู่แล้วพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดที่สภาพชีวิตของเขาจิตใจของเขาจะได้กระตือรือร้นพระเจ้าค่ะจะได้ต้อนรับชีวิตของพระองค์จะได้รับประทาน ชีวิตของพระองค์ให้เขาได้จำเริญขึ้นในพระองค์พระเจ้าค่ะเป็นเหมือนเมื่อเขากินอาหารเขากินพระองค์พระเจ้าค่ะเขาก็จะมีความไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะเขาจะเปลี่ยนแปลงไปพระเจ้าค่ะเขาไม่รับประทานอาหารจากระบบของโลกนี้เขาไม่รับสุขจากระบบของโลกนี้แต่เขาจะรับส่วนซึ่งเป็นชีวิตคือผลไม้แห่งชีวิตคือพระองค์ผู้ทรงประทานให้เขาผู้ทรงวางไว้ตรงหน้าเขาทั้งหลายไม่แปลกที่พระองค์ทรงที่พระองค์ทรงตรัสให้สาวกนั้นอธิษฐานบอกว่าขอให้ ทูลขออาหารประจำวันพระเจ้าค่ะโอ้แท้จริงในคำว่าอาหารประจำวันนั้นมันก็มีอะไรอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่เยอะแยะมากมายพระเจ้าค่ะอาหารประจำวันพระองค์ก็ทรงให้ในฝ่ายร่างกายนั้นพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งเพื่อเขาทั้งหลายอยู่แล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงประทานลมประทานน้ำประทานอากาศให้เขาอยู่แล้วพระเจ้าค่ะเขาก็อยู่รอดอยู่แล้วพระเจ้าค่ะแต่ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเขาต่อไปที่เขาจะได้เข้าใจและลึกซึ้งกับพระองค์ในคำว่าอาหารประจำวันนั้นคือเขาจะต้องกินและดื่มเขาจะต้องอยู่บนโต๊ะเขาจะต้องร่วมกับพระองค์พระเจ้าค่ะเพื่อเขาทั้งหลายจะมีชีวิตฝ่ายพระองค์พระเจ้าค่ะ พันไหนก็ต้องกินอาหารพันนั้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเมื่อเขาเป็นพันอมตะพระเจ้าค่ะเขาเป็นพันของพระองค์พระองค์ก็ทรงเป็นผู้ประทานอาหารให้เขาพระเจ้าค่ะแบบเลงพระเจ้าค่ะชนชาติอิสราเอลพระเจ้าค่ะในถิ่นทุรกันดารที่ต้องรับประทานมานาพระเจ้าค่ะที่พระองค์เป็นผู้ประทานให้เขานั้นพระเจ้าค่ะก็เป็นเงาและเป็นภาพที่ให้เขาทั้งหลายได้เข้าใจอย่างชัดเจนอยู่แล้วพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาพระเจ้าค่ะเขาเป็นพันของพระองค์เขาพระองค์ก็ต้องเป็นผู้ประทานอาหารให้เขาพระเจ้าค่ะฉันใดก็ฉันนั้นวันนี้พระเจ้าค่ะเวลานี้ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อความเป็นบุตรที่รักของพระองค์แต่ละคนเขาจะไม่เหมือนเดิมแต่เมื่อเขาเข้าส่วนสนิทกับพระองค์เขามารับประทานอาหารร่วมกันกับพระองค์ให้อาหารนั้นเขาอยากคิดประดิษฐ์กระทำขึ้นมาเองพระองค์เจ้าค่ะ แต่เขายอมรับพระเจ้าค่ะสิ่งซึ่งพระองค์ทรงวางต่อหน้าอาจจะไม่เป็นรสชาติที่เขาไม่ต้องการอาจจะเป็นความเจ็บปวดอาจจะเป็นสิ่งซึ่งไม่ถูกใจเขาพระเจ้าค่ะแต่โอ้พระบิดาที่รักนั่นคืออาหารแห่งชีวิตนั่นคืออาหารแห่งการรักษานั่นคือยาที่ชุบชีวิตของเขาให้ขึ้นมาจากความตายพระเจ้าค่ะเพราะในฐานะนั้นที่เขาทั้งหลายเป็น สิ่งซึ่งตายแล้วพระเจ้าค่ะแต่องค์พระเยซูคริสต์เข้ามามีส่วนในชีวิตของเขาเพื่อให้เขามีชีวิตแห่งการเป็นขึ้นพระองค์เจ้าค่ะฉันใดก็ฉันนั้นพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาพระเจ้าค่ะเปิดเผยและสำแดงพระองค์เองแก่บรรดาบุตรที่รักของพระองค์ในคริสตจักรของพระองค์ในพระวรากายของพระองค์พระเจ้าค่ะในทุกหนทุกแห่งในทุกวันทุกเวลาที่เขาเข้าส่วนสนิทกับพระองค์พระเจ้าค่ะไม่ใช่เฉพาะที่เขามาสถานนมัสการของพระองค์สถานภายนอกมันเป็นแค่เงาพระเจ้าค่ะที่เป็นเหตุที่ให้เขาได้มารวมกันพระเจ้าค่ะเพื่อเป็นความชื่นชมและเป็นความชื่นบานในฝ่ายโลกนี้ในฝ่ายภายนอกพระเจ้าค่ะแต่ให้ลึกไปกว่านั้นพระเจ้าค่ะที่เขาจะเข้าแต่สนิทกับพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสว่าที่พระองค์ทรงเป็นพระวิหารของเขาพระเจ้าค่ะโอฮาเลลูยาเพราะในชีวิตของเขาพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่าเขาคือพระวิหารของพระองค์เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่ภายในเขาพระเจ้าค่ะโอฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อบุตรที่รักของพระองค์แต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละวินาทีพระเจ้าค่ะเขาได้ใคร่ครวญพระเจ้าค่ะ เขาได้ติดสนิทพระเจ้าค่ะ เขาได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวพระเจ้าค่ะ เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะในศาสตร์หรือในสิ่งที่เขารับมาพระเจ้าค่ะในความเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะในความคิดของเขาพระเจ้าค่ะให้ทุกความคิดให้ทุกสิ่งพระเจ้าค่ะให้นำพาเขาเป็นเหตุให้เขาได้รักกับพระองค์ให้เป็นเหตุให้เขาได้ไว้วางใจพระองค์เป็นเหตุพระองค์เจ้าค่ะให้เขาได้ติดสนิทกับพระองค์มากขึ้นพระเจ้าค่ะไม่ได้ด้วยเหตุใดพระเจ้าค่ะนำพาเขาพระเจ้าค่ะเพื่อทุกวันเวลาเพื่อทุกลมหายใจของเขาเพื่อเขาจะได้ไถ่เวลาคืนมาที่เขายังมีลมหายใจอยู่แท้จริงพระองค์ก็ทรงตรัสแล้วพระเจ้าค่ะความเป็นมนุษย์นั้นแท้จริงอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์นั้นแค่ แค่หมอกและเงาหรือแค่เงือกลมหายใจเดียวพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาอย่าให้ลมหายใจเดียวของเราที่อยู่ต่อจำพระพักตร์พระองค์นั้นสูญเปล่าไปพระองค์เจ้าค่ะ แต่ให้เราได้ไถ่เวลาคืนมาพระองค์เจ้าค่ะ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงในความคิดของเรา ที่เราจะยอมรับพระองค์พระเจ้าค่ะที่เราจะยอมรับชีวิตของพระองค์พระเจ้าค่ะเข้ามาพระเจ้าค่ะเพื่อเราจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะทุกวันทุกเวลาพระเจ้าค่ะที่เราจะจัดการจัดการความคิดของเราพระเจ้าค่ะคิดถึงพระองค์พระเจ้าค่ะในพระคุณและความรักในสิ่งที่พระองค์ทรงดูแลในสิ่งที่ทรงพระองค์ทรงปกป้องเพราะแท้จริงพระองค์ทรงเป็นคำตอบของชีวิตพระเจ้าค่ะพระองค์เป็นทุกสิ่งในความเป็นมนุษย์ที่ต้องการพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่ชีวิตปรารถนาพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงเป็นคำตอบพระเจ้าค่ะในคำถามของเขาพระเจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยาขอบพระคุณพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าชีวิตพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ปกป้องพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ดูแล เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้รักษาเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ให้เกิดพระเจ้าค่ะและพระองค์ผู้ทรง ให้สิ้นสุดพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรงเป็นปฐมพระองค์ทรงเป็นอวสานพระองค์เจ้าค่ะ เกินศาสตร์ของภาษาใดๆที่จะ บรรยายหรือที่จะเข้าใจในความลี้ลับในความลึกซึ้งในสิ่งซึ่งพระองค์ทรงประกอบกิจอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายได้พระเจ้าค่ะ เราสรรเสริญพระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงเลี้ยงดูพระองค์ทรงนำพาเราให้เราได้พบ กับความตื่นเต้นให้เราได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์อยู่ต่อหน้าเราเสมอพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงนำเรา โอ้ให้เราได้กลับใจเสียใหม่ให้เราได้ขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วพระเจ้าค่ะสิ่งที่พระองค์ทรงนำไปพระองค์ทรงนำพาไปเพื่อสวัสดิภาพพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ทรงตรัสไว้แล้วพระเจ้าค่ะและองค์นำพาเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นเกิดผลดีในทุกสิ่งพระเจ้าค่ะ เพื่อพระองค์พระเจ้าค่ะเพื่อพระเกียรติและพระสิริเป็นแด่พระองค์เพื่อพระหัตถกิจอันยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะที่เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายอยู่ในวิญญาณจิตของเราทั้งหลายอยู่ในใจของเราทั้งหลายนั้นพระเจ้าค่ะสำแดงออกมาพระเจ้าค่ะสำแดงออกจากชีวิตของเราทั้งหลายเองพระเจ้าค่ะที่เราจะสำแดงออกมาเป็นลักษณะบุคลิกเป็นนิสัยพระเจ้าค่ะ เพื่อเราทั้งหลายคือพระฉายของพระองค์พระเจ้าค่ะเราทั้งหลายคือตัวแทนอำนาจของพระองค์ในระบบของโลกนี้พระเจ้าค่ะ เราจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาโปรดเถิดพระเจ้าค่ะ นำพาพระเจ้าค่ะเพื่อความเป็นบุตรที่รักของพระองค์แต่ละบุคคลที่เขาจะกระตือรือร้นเขาจะแสวงหาพระเจ้าค่ะเขาจะต้องการพระองค์พระเจ้าค่ะมากกว่าสิ่งอื่นใดและเขาจะได้พบกับพระองค์พระเจ้าค่ะและเขาจะได้ร่วมสุขกับพระองค์ในทุกสถานการณ์ในทุกวันเวลาในทุกลมหายใจของเขาที่เขามีอยู่พระองค์เจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยา เพราะลมหายใจ พระองค์เป็นผู้ประทาน พระองค์ทรงเป็นเจ้าของพระองค์เจ้าค่ะวันเวลาไหนเรายังไม่รู้เลยพระองค์เจ้าค่ะเมื่อพระองค์บอกว่าหมดอายุพระองค์เจ้าค่ะหมดเงื่อนไขพระองค์เจ้าค่ะหมดอายุไขพระองค์เจ้าค่ะเมื่อนั้นพระองค์เจ้าค่ะ เราก็ไม่มีลมหายใจเมื่อนั้นพระองค์เจ้าค่ะ เราไม่รู้วันเวลานั้นพระเจ้าค่ะแต่ขอบพระคุณพระองค์วันเวลานี้พระเจ้าค่ะวินาทีนี้พระเจ้าค่ะ เราขอพระองค์ทรงโปรดเถิดที่ให้เราได้จัดการกับชีวิตของเราคือจิตใจของเราพระองค์ทรงตรัสชีวิตเริ่มต้นที่ใจพระเจ้าค่ะ ให้เราได้ติดสนิทกับพระองค์ให้เราได้เข้าใจพระเจ้าค่ะที่เราจะวางความคิดของเราไว้ที่พระวจนะของพระองค์คำของพระองค์พระวจนะของพระองค์ก็คือตัวตนของพระองค์นั่นแหละพระเจ้าค่ะไม่ไม่เขาก็น่าจะเข้าใจได้พระเจ้าค่ะคำพูดใดที่ออกมาจากเขาก็เป็นตัวตนของเขาเลยแหละพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาฉันใดก็ฉันนั้นพระองค์เจ้าค่ะพระวจนะของพระองค์ก็เป็นความเป็นพระองค์เองที่เชิญชวนพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นครบถ้วนและครบบริบูรณ์แล้วในพระวจนะของพระองค์ที่ให้เขาทั้งหลายนั้น ได้ยอมรับพระเจ้าค่ะได้เข้าสนิทพระเจ้าค่ะ เพื่อทุกวันทุกเวลาที่เขามีลมหายใจอยู่พระเจ้าค่ะ เขาจะได้เป็นลมหายใจที่เป็นเหตุให้ความโปรดปรานของพระองค์เทลงมาในชีวิตของเขาพระเจ้าค่ะ ที่ความเป็นบุตรที่รักพระองค์เจ้าค่ะ ที่พระองค์ สมควรพระองค์เจ้าค่ะ คู่ควรพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์จะเปรมปรีในชีวิตของเขาที่พระองค์จะยินดีในชีวิตของเขาพระเจ้าค่ะที่เขาจะสำแดงพระนามของพระองค์ตามอย่างที่คำอธิษฐานที่พระองค์ทรงสอนพระองค์เจ้าค่ะทรงตรัสพระองค์เจ้าค่ะว่าชีวิตของเขาทั้งหลายนั้นพระองค์เจ้าค่ะ ให้พระนามของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ เป็นที่เคารพพระองค์เจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะ ทุกวันเวลาทุกวินาทีพระองค์เจ้าค่ะเป็นแด่พระองค์พระเจ้าค่ะพระเกียรติและพระสิริก็คือพระองค์พระเจ้าค่ะขอบพระคุณและสรรเสริญตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่เรานมัสการและยกย่องพระองค์ตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่พระเจ้าค่ะเรายังมีโอกาสพระเจ้าค่ะที่จะกลับใจเรายังมีโอกาสที่จะรับร่วมเกียรติร่วมศักดิ์ศรีกับพระองค์พระเจ้าค่ะเรายังมีโอกาสพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาตราบที่มีอากาศโอกาสก็มีให้เราเสมอพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาพระเกียรติและพระสิริเป็นแด่พระองค์ผู้ทรงกระทำกิจด้วยฤทธิเดชและฤทธิอำนาจเกินกว่าที่เราทั้งหลายจะเข้าใจเราขอบพระคุณเราสรรเสริญเราทูลขอเรากราบนมัสการเราระลึกถึงพระเจ้าค่ะเราสรรเสริญและเชิญยอและยกย่องพระองค์พระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน